ว่างเป็นกลางนะครับ คนเรานั้นต้องการความเป็นกลางของทุกสิ่งนะครับ แต่สิ่งที่จะให้ความเป็นกลางกับเราได้นั้นคือความว่าง ที่เป็นกลางอย่างแท้จริง กาย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณร่างกายจิตใจนี้ ยังเป็นกลางไม่จริงนะครับยังมีเปลี่ยนแปลงไปตามใจตามอารมณ์ ตามความรู้สึกตามความคิด ตามความรู้ความเห็นความเข้าใจ ตามสมมุตินะตามกิเลสตามกรรมตามบาป ซึ่งก็ให้เสียความเป็นกลางนะครับ แต่ความว่างนั้นนะเป็นความเป็นกลางที่ไม่ เอ็นเอียงนะครับไม่อคติไม่ลำเอียง นะครับไม่เข้าข้าง ฉะนั้น นักปฏิบัติทั้งหลายจึงต้องการความเป็นกลางพยายามทำตัวให้เป็นกลาง ทำใจให้เป็นกลาง นะครับทำความรู้สึกให้เป็นกลางทำความคิด ให้เป็นกลางให้เที่ยงตรง แต่ก็จะผิดหวังเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เกิดดับหมด สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงไม่แน่นอน ก็เลยขาดความเป็นกลาง นะครับเราจะสังเกตได้ว่ายิ่งทางโลกด้วยแล้ว เราจะหาความเป็นกลางไว้วางใจกับความเป็นกลางกับคนใดคนหนึ่ง สัตว์สิ่งของ ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมันเป็นธาตุที่เปลี่ยนแปลง เป็นขันธ์เป็นร่างกายจิตใจเป็นสมมติที่เปลี่ยนแปลง นะครับ เราต้องการเข้าถึงความเป็นกลางบรรลุความเป็นกลางแจ้งความเป็นกลางก็ต้องเข้าถึงความว่างที่เรียกว่าอมตะธาตุ อมตะธรรม นะครับเป็นสุญญตานะครับถึงจะเข้าถึงความเป็นกลาง นะครับ ความว่างเป็นกลางต่อสรรพสิ่ง สังขารที่ปรุงแต่ง นะครับธรรมทั้งหลายที่เป็นอนัตตา หรือว่าโลกสมมุติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ โลกจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับไม่ว่าโลกของสรรพสัตว์ โลกของมนุษย์เทวดาพรหมมารเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก มีความไม่เป็นกลางนะครับมีความรักโลภโกรธหลง มีผลประโยชน์ผลพลอยได้ผลตอบแทนผลดีผลร้าย ซึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะครับ แต่ความเป็นกลางของความว่างนะความว่าง ว่างเป็นกลาง นั่นแหละจึงจะ มั่นใจได้วางใจและอุ่นใจได้ว่าเมื่อเข้าถึงความว่างความเป็นกลาง ก็เกิดขึ้นนะครับเราก็จะไม่เสียสมดุล นะครับไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ ชีวิตจิตวิญญาณหรือว่าสังขารจะเปลี่ยนแปลงความทุกข์จะเกิดขึ้นคือความเกิดแก่เจ็บตาย ความหวังความหวังผิดหวังพลัดพรากเกิดขึ้น กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแต่ความว่างก็ยังเป็นกลางอยู่ แต่สัตว์ทั้งหลายเมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นความทุกข์เกิดขึ้น นั้น นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายจึงเข้าหาความเป็นกลาง เข้าหาความว่าง เพื่อจะได้ไม่ต้องเจอความเปลี่ยนแปลงอีกตลอดชีวิต นะครับเพราะว่า ชีวิตที่มีความเปลี่ยนแปลงนั้นทำให้สัตว์ทั้งหลายนั้น ก็ไม่นิ่ง นะครับไม่สงบ นะครับไม่เป็นอิสระ เพราะยังขึ้นอยู่กับความเปลี่ยนแปลง ยังมีชีวิตอยู่กับความเปลี่ยนแปลง ของดินฟ้าอากาศลมพายุ ดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณต่างๆ ชีวิตสมมุติต่างๆโลกที่เปลี่ยนไปสมมุติที่เปลี่ยนไปความไม่แน่นอนของชีวิต ฉะนั้นเมื่อเราเข้าถึงอมตะธาตุอมตะธรรมคือความว่างความว่างความเป็นกลางนะครับนั่นแหละถึงจะเรียกว่า ถึง สุญญตา ถึงธรรม แจ้งนิพพาน นะบรรลุ อมตะธาตุอมตะธรรม นะครับ ฉะนั้นให้เรา มีความว่าง มาเป็นกลางไว้ นะครับเมื่อมีความว่างเป็นกลาง เขาเรียกมีของดีของศักดิ์สิทธิ์ ของควรบูชา นะครับติดตัว เพราะคนเราถ้าขาดความว่างขาดความเป็นกลาง ก็จะเบียดเบียนตัวเองด้วยความคิดด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึก ด้วยการปรุงแต่งด้วยความพอใจไม่พอใจความยินดียินร้าย ฉะนั้นท่านจึงให้เรานั้น อาศัยความว่าง ความเป็นกลางดำเนินชีวิตนะครับชีวิตเราจะไม่เสียสมดุล ไม่เสียศูนย์ นะครับและก็ไม่เสียความเป็นธรรม นะครับเพราะว่าชีวิตทุกชีวิตทุกวันนี้เนี่ย ก็เรามักจะเรียกร้องหาความเป็นธรรมเรียกร้องหาความเสมอภาคความสมดุลความเท่าเทียม ซึ่งเรื่องของโลกนี้มันเป็นไปไม่ได้ นะครับได้ชั่วคราว แต่ถ้าเรื่องของธรรมนั้นคือความว่างความเป็นกลางนั้นนั่นแหละจึงจะสมดุลเสมอภาค เท่าเทียม ก็คือพ้นทุกข์ เสมอเหมือนกัน เช่นพระพุทธเจ้าพระเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ ท่านก็เข้าถึงความว่าง ความพ้นทุกข์ นะครับ เพราะว่าท่านเข้าถึงความว่างความเป็นธรรม นะครับความเป็นกลาง เพราะความเป็นกลางนี้เราจะไปหาจาก ใครไม่ได้นะครับไม่ว่าทำหน้าที่อะไรอยู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อมีผลประโยชน์ผลตอบแทนผลพลอยได้ก็เสียความเป็นธรรมความเป็นกลางหมด เราจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าระดับไหนผู้พิพากษาตำรวจ นะครับเวลามีสินบน หรือว่ามีการตัดสินอะไรเนี่ยไม่เป็นเอกฉันท์ทั้งที่เรียนมาทำงานมีความรู้ความสามารถเหมือนกันแต่ว่าตัดสินไม่เหมือนกัน นะครับเพราะผลประโยชน์พวกพ้อง หรือว่าความคิดเห็นความเชื่อ ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นจึงไม่เป็นธรรมและไม่เป็นกลาง เราจึงอาศัยคนทั้งหลายให้เรา ได้รับความเป็นธรรมความเป็นกลางความเสมอภาคไม่ได้ เราต้องอาศัยตัวเอง นะครับเข้าถึงธรรม ความว่างที่เป็นสุญญตา ความว่างที่เป็นกลาง นั่นแหละเราจึงจะ ไม่ต้องไว้วางใจคนสัตว์ นะวัตถุต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงที่มันไม่แน่นอน เราก็จะไม่ผิดหวังนะครับไม่ทุกข์ ฉะนั้นให้เรา เข้าถึงความว่างความเป็นกลางอยู่เสมอ ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร ผ่านวันผ่านคืนผ่านเวลาผ่านขณะไป ความว่างความเป็นกลางยังคงอยู่ นะครับเราจะได้เป็นที่พึ่งที่ระลึกของสัตว์โลกทั้งหลาย เพราะว่าผู้ที่ลำเอียงนะครับก็ต้องเบียดเบียนกัน นะครับผู้ที่ไม่เป็นกลางก็ต้องเบียดเบียนกัน เพราะว่าความทุกข์นั่นเองนะครับเวลาเสียความเป็นกลางเสียความเป็นธรรม เราเสียความว่างไปก็จะวุ่นวาย นะครับไม่เป็นกลางก็ลำเอียงอคติ นะครับก็จะเกิดอิจฉาริษยาหึงหวง เกิดความยินดีร้ายพอใจพอใจ ฉะนั้นการเข้าถึงความว่างความเป็นกลางจึงสำคัญมาก ซึ่งเป็นมรรคเป็นผลเป็นนิพพานของนักปฏิบัติ ของศาสนา ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายเข้าถึงความว่าง ความเป็นกลางอยู่เสมอ ความว่างความเป็นกลางนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่อาศัย ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความว่างความเป็นกลางอยู่เสมอนะครับเหมือนเราขับรถเราก็มี ความสมดุลอยู่ นะครับเราก็จะไม่ล้ม นะครับหรือว่าไม่เสียศูนย์นะครับเกิดการมีสติ มีสมาธิไม่ประมาท นะครับมีความสังวรสำรวม มีความสุขสงบ นะครับมีความเป็นอิสระ ก็อาศัยความว่างความเป็นกลางนี่แหละ ทำให้เรานั้นไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ไม่ว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้ายไม่คิดร้าย นะครับหรือว่าไม่ไปยึดติดยึดถือยึดมั่น นะครับให้เกิดทุกข์ หรือว่าไม่ไปกังวลไม่ไปห่วงไม่ไปวิตก ให้เกิดความยึดติด ในความเป็นสัตว์เป็นบุคคลในอารมณ์ในความรู้สึกในเรื่องราว ความว่างความเป็นกลางนะครับ ทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นวรรณะ นะครับทุกคนปรารถนาที่จะเข้าถึงความว่างความเป็นกลาง นะครับผู้ที่รู้ต้องการเช่นนั้นเพราะว่า มันสามารถที่จะดับทุกข์ ดับตัณหาสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะได้ หรือทำให้หยุดเวียนว่ายตายเกิดหยุดการสร้างภพสร้างชาติทางความคิดทางใจทางอารมณ์ทางความรู้สึก ชีวิตไม่เคว้งคว้างนะครับชีวิตรู้ที่มาที่ไปที่อยู่ เพราะว่า ความว่างความเป็นกลางนี่คือเป้าหมายคือจุดหมายของชีวิตเกิดมาเพื่อทำนิพพานให้แจ้ง เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เพื่อ จบกิจจบพรหมจรรย์สิ้นสงสัยเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานเพื่อถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งธรรม นะครับ นั่นคือความว่าง ความเป็นกลาง นั่นแหละคือเป็นอริยทรัพย์ คนเราถ้ามีความว่างความเป็นกลางแล้ว ประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานเป็นเครื่องอยู่อยู่ได้ด้วยประโยชน์ด้วยความสุขด้วยทรัพย์ด้วยนิพพาน อยู่ด้วยความสะดวกสบายสงบความสุขความอิสระความเยือกเย็น ปลอดภัยปลอดโปร่ง เพราะว่าเรามี ความว่างความเป็นกลาง นะครับ สำหรับชีวิตที่จะดำรงอยู่ ความว่างความเป็นกลางด้วยกันทุกท่านทุกคน เข้าถึงความว่างความเป็นกลาง นะครับ